ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับกับนัดเมืองโอ่งนะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับหลังปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับนัดนะครับก็จะพาพี่น้องนะครับชาวเกษตรฟาร์มนะครับ มา เที่ยวชมนะครับสวนนะครับในยามเช้ากันนะครับ วันนี้นะครับ นัดนะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา เดินดูความเรียบร้อยนะครับของสวนนะครับ แล้วก็จะพาพี่น้องนะครับมา เอ่อดูเรื่องระบบน้ำนะครับผม เรื่องระบบน้ำนะครับ ของสวนนะครับก็คือเราเรียนรู้จากการผิดพลาดนะครับ หรือว่าจาก การ ใช้ระบบหัวมินิสปริงเกอร์แบบผิดพลาดนะครับ ในการให้น้ำนะครับ ก็จะทำให้นะครับ การ คุมดินหรือว่าการให้น้ำ ของต้นไม้นะครับไม่ทั่วถึง นะครับ วันนี้นัดนะครับก็จะพาพี่น้องนะครับมามาดูนะครับว่า หัวแบบไหนนะครับ ใช้ ดี หรือใช้ไม่ดีนะครับผม วันนี้นะก็จะพาพี่น้องมาดูนะครับ หัวที่ไม่เหมาะนะครับ ไปดูกันเลยครับเพื่อนๆครับมาดูหัวแบบที่หนึ่งเลยนะครับ ที่นัดนะครับเคยเคยใช้อยู่นะครับ ตอนลงสวนใหม่ๆเลยนะครับตอนปลูกใหม่ๆนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็มันจะเป็นหัว เขาเรียกว่าหัวมินิสปริงเกอร์ แบบปีกผีเสื้อนะครับ ลักษณะก็คือเป็นการ เอ่อให้น้ำแบบอยู่กับที่นะครับแล้วก็สเปรย์ออก ซ้ายขวานะครับ ตามแนวของ หัวเขาเนี่ยครับ ครับหลังจากน้ำที่มากระทบตัวนี้นะครับปุ๊บมันก็จะแยกออกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นหัวที่หนึ่ง อันนี้นะครับนัดก็จะขอแจ้งกับเพื่อนๆนะครับว่า หัวตัวนี้ไม่ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่า คือถ้า การให้น้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันจะอยู่ที่อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือมันจะไม่ได้เยอะนะครับได้แค่ครึ่งเดียวนะครับ ก็คือเพื่อนๆดูนะครับ ก็คือถ้าเขาสเปรย์น้ำออกนะครับ ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาแล้วทีนี้เนี่ยครับ ฝั่งเนี้ย ไม่เปียกนะครับเพื่อนๆดูดิครับ ก็คือมันจะเปียกไม่รอบ ไม่รอบสามร้อยหกสิบนะครับมันจะได้ครึ่งเดียว มันจะได้โดนเฉพาะตรงที่มันเป็น ปีกผีเสื้อก็คือมันจะออกเฉพาะสองทางซ้ายขวานะครับ เนี่ยมันก็จะเปียกแค่ตามโคนต้นนะครับผม กับอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เหมาะ นะครับเพื่อนๆมาดูครับ อันนี้นัดเริ่มเปลี่ยนแล้วครับเพื่อนๆนัดเริ่มเปลี่ยนไปใช้แบบแบบนี้แล้ว ทั้งส่วนเลยก็คือเริ่มเปลี่ยนหัวใหม่หมดแล้ว กำลังเริ่มทยอยเปลี่ยนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆอีกหัวหนึ่งจะเป็นแบบหัวแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็คือตัวนี้จะเป็นหัวมินิสปริงเกอร์แบบสามร้อยหกสิบนะครับ ตัวนี้ครับจะให้น้ำได้ดีมากครับอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะจะรอบเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวเนี้ย ตัวนี้มันจะหมุนนี่นี่ นี่ครับเพื่อนๆเขาจะหมุนครับ เวลาน้ำมาปุ๊บเขาจะหมุนครับเพื่อนๆเนี่ย ตัวนี้ครับ เขาจะหมุนสามร้อยหกสิบเลย นะครับเพราะฉะนั้นการให้น้ำก็เลยจะได้ได้ได้ประสิทธิภาพที่ดี อยู่ประมาณเปอร์เซ็นต์ถ้าผมเทียบเปอร์เซ็นต์จะอยู่ประมาณเก้าสิบ เก้าสิบแปดอ่ะผมให้เก้าสิบแปดแล้วกัน ก็คือชอบอ่ะ ชอบถูกใจเพราะว่ามัน มันให้น้ำได้ทั่วนะครับแล้วก็เปียกรอบโคนทั้งหมดนะครับ เอ่อเวลาเราใส่มูลวัว มูลควายหรือว่าพวก ปุ๋ยอินทรีย์นะครับตามรอบโคนต้นอย่างเงี้ย มันก็จะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเพราะว่าน้ำมันเปียกโดยรอบนะครับเพื่อนๆอ่า คือถ้าน้ำเปียกโดยรอบเนี่ยมันมันก็ประสิทธิภาพในการให้ปุ๋ย หรือให้น้ำทุกอย่างมันก็จะสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆ ครับแต่ถ้าเราแบบ เอ่อให้น้ำไปนะครับ แล้วก็ปุ๋ยที่เราให้รอบโคนต้นเงี้ย น้ำมันไม่โดนปุ๋ยมันก็ไม่มีประสิทธิไม่ไม่มีประสิทธิภาพอะไรนะครับเพื่อนๆมันก็โดนฝั่งเดียวฝั่งที่เปียกฝั่งไหนไม่เปียกมันก็อยู่กับที่ เหมือนเราเอา เอ่อปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าเอาพวกขี้วัวขี้ควายกองตามพื้นดินนะครับ เพราะว่าต้นไม้ไม่ไม่สามารถที่จะดูดสารอาหารที่ชุ่มชื้น จากเอ่อ ตัว ปุ๋ยอินทรีย์ได้นะครับเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพที่ดีนะครับในการใส่ปุ๋ยรดน้ำก็คือ หลังจากเราใส่ปุ๋ยรอบโคนต้นแล้วนะครับ ก็ควรจะให้น้ำให้ทั่วถึงรอบปุ๋ยที่เราใส่นะครับเพื่อนๆ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพนะครับ ในการให้ปุ๋ยหรือว่าลดน้ำจะดี ก็พาเพื่อนๆมาดูต้นนี้เลยแล้วกัน นี่ครับ พอประสิทธิภาพดี เขาก็จะออกลูกให้เราได้เยอะได้ดกนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับ พวกนี้ผมจะไม่ได้เอาไว้หมดนะครับเพื่อนๆ ก็คือผมจะเอาไว้แค่บางส่วนนะครับ เดี๋ยวพอเขาออกลูกได้ประมาณ อ่าเนี่ยครับ ประมาณนี้แหละครับเนี่ยครับ ประมาณเนี้ยผมก็จะต้องเด็ดทิ้งละ นะครับ ผมจะเลือกลูกที่สมบูรณ์ ลูกนี้นะครับ ไม่เอานะครับ เพราะว่างามัน เล็กไปนะครับ อันนี้นะครับ กิ่ง ผมก็จะเลือกลูกที่สมบูรณ์นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็สมบูรณ์เหมือนกันครับ แต่ว่า มันมีสองลูก กิ่งรับไม่ไหวครับ ถ้าลูกใหญ่นะครับ ผมก็เลยมีความจำเป็นว่าต้อง ต้องเด็ดทิ้งนะครับเพื่อนๆ ครับนี่ครับเพื่อนๆ ต้นนี้นะครับ ก็จะเป็นต้นที่ผม ซ่อมใหม่นะครับ ซ่อมใหม่ ซ่อมใหม่เนื่องจากต้นเก่านะครับ ระบบรากไม่ดีนะครับ เนื่องจากอาจจะโดนไส้เดือนฝอยนะครับ ระบบรากไม่ดีเราก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ก็เริ่มเริ่มแตกยอดแล้วนะครับ เพื่อนๆเนี่ยครับ อันนี้ปลูกใหม่ นี่ครับนี่ครับ เริ่มแตกยอดแล้วครับ เริ่มแตกยอดใหม่นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆดูดิครับ เนี่ย เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ เรื่องสีน้ำเวลาให้ เวลาให้ให้น้ำเนี่ยครับ พอมันเป็นปีกผีเสื้อนะครับ เนี่ยครับ ตรงไหนที่โดนน้ำนะครับ มันก็จะโดนครับ ตรงไหนที่ไม่โดนน้ำครับ มันก็จะเป็นรอยแบบแห้งๆอยู่เงี้ย มันก็ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ก็คือเขาก็ สามารถดูดกินได้ไหมดูดกินได้แต่มันช้าครับเพื่อนๆ มันช้า นะครับ กว่าเขาจะแบบ เอ่อดูดกินได้มันมันต้องใช้ความชื้นไงครับ ความชื้นไปสัมผัสกับพวกปุ๋ยอินทรีย์พวกมูลสัตว์นะครับ มันถึงจะสามารถ มีประสิทธิภาพนะครับ ที่ส่วนของผมนะครับ จะใช้เป็นสอง สองแบบนะครับ ก็คือเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี อินทรีย์เคมีก็คือผมใช้ ไม่ใช่ใช้อินทรีย์เคมีแบบสำเร็จรูปนะครับ ผมใช้เป็นอินทรีย์เคมีแบบ ปรุงแต่งเองก็คือเราก็จะหว่านปุ๋ยคอกก่อนหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็จะใช้ปุ๋ยเคมี ที่มีตามสูตรทั่วไปตามท้องตลาดนะครับหว่านซ้ำนะครับผม ปุ๋ยคอกเนี่ยช่วย ช่วยค่อยๆปล่อยปล่อยสารอาหารให้พืชได้กินแบบเรื่อยๆนะครับ แต่ปุ๋ยเคมีเนี่ยกินได้แป๊บเดียวครับ มันก็จะหมดนะครับเพื่อนๆ ก็คือกินไวนะครับ ถ้าเป็นพวกปุ๋ยเคมีจะกินไวนะครับ นี่ครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นต้นที่ซ่อมเหมือนกันนะครับเพื่อนๆต้นนี้ก็จะซ่อม นี่ครับต้นนี้กำลังเร่ง เร่งใหม่ดูแล้วเหมือนมีอาการครับเนี่ย เด็ดยอดไปเหมือนจะเริ่มแตกครับต้องกระตุ้นครับ เหมือนจะมีอาการของ ระบบรากไม่ค่อยดีเนี่ยครับ ต้องฟื้นฟูครับ เดี๋ยวต้องเอายามาลงนะครับ ยา แก้ไส้เดือนฝอยนะครับก็เป็นพวกฟูรดานครับก็คือ บอกเพื่อนๆได้เลยนะครับก็คือเป็นพวกฟูรดานนะครับ ที่จะช่วยนะครับ เรื่องโรคไส้เดือนฝอยได้นะครับ ถ้าใบไหนแบบออกเหลืองๆนะครับ ก็คือโรคพืชนะครับใบจะเหลืองถ้าเป็นโรคพืชนะครับใบจะเหลือง เอ่อ จากโคนขึ้นไปหายอด นะครับ ถ้าเป็นเป็นโรคของพืชนะครับ เนี่ยใบเขาจะเหลืองตั้งแต่โคนขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นโรคโรคของเอ่อระบบรากนะครับขออภัยนะครับก็คือเป็นเรื่องของระบบรากนะครับ จะทำให้การหาอาหารเขาไม่ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับใบเขาจะเหลืองตั้งแต่ ช่วงโคนขึ้นมาหาใบนะครับ แต่ถ้าเป็นโรคพืชเนี่ย ก็คือใบเขาจะเหลืองตั้งแต่ปลายใบลงไปหาโคนนะครับแล้วก็จะมีลักษณะขอบใบนะครับ ขอบใบก็คือจะเป็นแบบยังไงอะไหม้ หรือว่าออกอาการต่างๆนะครับที่ผิดแปลกไปนะครับผม แถวหลังนี้ก็ช้ำหลายต้นเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ ครับต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่แซมใหม่นะครับเพื่อนๆแซมใหม่ แล้วก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาชมนะครับเรื่องการโน้มกิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับเริ่มแตกยอดแล้ว เรื่องการโน้มกิ่งนะครับ เอ่อ ทำไมเราจะโน้มกิ่ง เพื่ออะไรนะครับเพื่อให้เขา ออกยอดเพิ่มออกดอกเพิ่ม ติดลูกเพิ่มนะครับผม เราก็เลยจำเป็นต้องโน้มกิ่งนะครับแบบนี้ นะครับผม โน้มกิ่งเพื่อที่ให้ให้เขาติดลูกกันแหละครับ นะครับ แต่ว่าของผมต้องการทรงพุ่มด้วยนะครับผมผมก็เลยต้องต้อง ต้องมีการให้โน้มกิ่ง นะครับผมต้องการทรงพุ่มด้วยนะครับ อยากได้ต้นที่สมบูรณ์นะครับผม อยากได้ต้นที่สมบูรณ์ที่ กิ่งมันใหญ่ขึ้นนะครับเราก็เลยต้องมีการโน้มกิ่งนี่นะครับเนี่ยเริ่มแตกยอดแล้วแสดงว่า ปุ๋ยเริ่ม ทำปฏิกิริยาทำงานแล้วนะครับ เริ่มกระตุ้นแล้วนะครับเพื่อนๆเริ่มกระตุ้นแล้ว อันนี้ก็จะเป็นต้นต้นแซมนะครับ ปุ๋ยเริ่มทำงานแล้ว โหอันนี้ น่าจะดูไม่ทันครับเพื่อนๆนี่ครับ น่าจะดูไม่ทันก็คือต้องต้องปล่อยต้องยอมปล่อยไปเด็ดทิ้งแล้วกันนะครับเพื่อนๆ โหนี่สองลูกนี่นะครับเพื่อนๆดูดิครับ น่าจะไม่ทันครับ ต้องต้องยอมนะครับเด็ดทิ้งไป ตอนลูกไหนทันก็ค่อยมาห่อนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ ลูกกำลังสวยครับ จริงๆลูกประมาณนี้นะครับที่ที่ห่อกันนะครับที่ที่สวนนะครับจะห่อประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับลูกเท่านี้นะครับก็จะเริ่มห่อนะครับส่วน โหลูกนี้ลูกใหญ่มาก ก็คือ ห่อไม่ทันครับเพื่อนๆ ห่อไม่ทันเราก็ต้อง ต้องห่อแบบค่อยๆห่อไปอะครับมันพอมันไม่ทันมันก็เยอะอะครับ นี่ครับ เต็มประสิทธิภาพครับ ก็คือที่ที่ส่วนเราจะใช้อินทรีย์ รวมกับเคมีนะครับ ก็คือเป็นอินทรีย์ด้วยแล้วก็เคมีด้วยนะครับเพื่อนๆก็นี่แหละครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ วันนี้นะครับนัดก็พาพี่น้องชาวเกษตรฟาร์มมาครับมามาเยี่ยมชมนะครับสวน เกษตรนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็บอกสาระดีๆนะครับเรื่องการให้น้ำนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ให้น้ำเป็นหัวแบบ นี้สปริงเกอร์แบบปีกผีเสื้ออยู่นะครับก็ แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าการให้น้ำไม่ ไม่ได้ประสิทธิภาพที่เต็มที่นะครับ เพราะว่าหลังจากที่เรา เราลองใช้แบบปีกผีเสื้อแล้วเราเช็คค่าน้ำแล้วความชื้นมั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 นไม่ทั่วนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเดี๋ยวก็ติดตามชมคลิปใหม่ดีๆอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับวันนี้นะครับ กลับคำว่าสวัสดีครับ